นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ สวัสดีค่ะ สุดที่รักทุกคนของแอดมินวานนะคะ วันนี้เปิดนิยายเรื่องใหม่ค่ะ เป็นเรื่องยาวนะคะ นิยายเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า สามีขอโอกาส มีทั้งหมด สามสิบ ตอนจบ สามสิบ ตอนจบนะคะทุกคน ซึ่งสามีขอโอกาสเนี่ยเป็นเรื่องราวของลุค ลุคเขามีความผิดค่ะ เขาพาผู้หญิงอื่นเข้าโรงแรมในตอนที่มีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งตอนนั้นลูกตาลเองก็ไม่ได้ไปเจอเองหรอก แต่เผอิญเผอิญมีสายปริศนารายงานว่าลุคพาผู้หญิงอื่นเข้าโรงแรม สิ่งแรกที่ลูกตาลทำก็คือขอเลิกค่ะ แล้วสิ่งที่ลูกตาลต้องเจอมาตลอดหลายปีหลังจากการเลิกเนี่ย ก็คือการตามก่อกวนอย่างไม่เลิกราจากผู้ชายที่นอกใจกันคนนั้น ลุคคิดว่าการพาผู้หญิงเข้าโรงแรมมันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เขาอยากให้ลูกตาลกลับมาเป็นผู้หญิงของเขา เคยฟังไหมคะ พระเอกที่เอาแต่ใจมากแค่ไหน แต่ก็รักนางเอกมาก คลั่งรักสุดๆ แล้วเรื่องนี้นางเอกจะมีบุคลิกแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่มากค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มตอนแรกให้ฟังแล้วนะคะ ฝากเรื่องสามีขอโอกาสเอาไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง ขอบพระคุณที่รักกัน ขอบพระคุณที่สนับสนุน ขอให้มีความสุขกับการฟังนิยายค่ะ สามีขอโอกาส บทที่หนึ่ง ลูกอิจฉา ร่างบางก้าวออกมาจากห้องทำงานของเจ้าสัว ลูกตาลมีหน้าที่ช่วยตรวจสอบรายละเอียด เรียงเอกสารให้กับประมุขของอัศวธาดา หลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว ลูกตาลก็เริ่มทำงานกับท่านประธาน ตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย คือผู้ช่วยส่วนตัว หรือจะเรียกว่ามือขวาก็ได้ เธอมีหน้าที่จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ชีวิตของเจ้าสัวทวีนั้นดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย แต่เรื่องที่เห็นว่าจะทำได้มากที่สุดก็คือ การช่วยดูแลคุณลุก บุตรชายที่เกิดจากเมียหลวงของเจ้าสัว อุ๊ย คุณลุก ลูกตาลร้องออกมา จู่ๆประตูห้องเก็บของก็เปิดออก ร่างของเธอถูกดึงเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็ว เธอรู้ด้วยสัญชาตญาณทันทีว่า คนที่กระทำการอุกอาจแบบนี้ มีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นล่ะ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะคะ วันเนี้ยเธอไปกินข้าวกับไอ้ไตรมาเหรอ ร่างสูงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรถาม ลุกมีใบหน้าแบบคนผิวขาว ที่เห็นโดดเด่นที่สุด น่าจะเป็นดวงตาสีฟ้าครามของเขา เขาเป็นลูกครึ่งอเมริกันไทย บิดาคือเจ้าสัวทวี ส่วนมารดาคือ ลอล่าคอฟ ซึ่งเสียชีวิตไปตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่น แขนล่ำของบุตรชายเจ้าสัวกางกั้นไม่ยอมให้เธอจากไปไหน ว่ายังไง ติดใจเสน่ห์ไอ้ขอทานนั่นเหรอ ลูกตาลได้ตัดถอนหายใจออก นับวันเขายิ่งพูดจาเลวร้ายขึ้นทุกที ใช่ค่ะ เธอตอบรับ ก่อนจะต้องเบิกตากว้าง เมื่อเขาปล้นจูบกันซึ่งหน้า ลูกตาลใช้สองมือตีหลังอีกฝ่าย หากแต่ก็เหมือนเอาไม้ไปตีกำแพงนะ ลุกไม่แม้แต่จะสะดุ้ง หรือแม้กระทั่งกระเทือนแม้แต่น้อย จนกระทั่งอีกฝ่ายยอมล่าถอยออกไปก่อน ดวงตาคู่หวานจ้องมองเขาเขม็ง ใบหน้างดงามเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงทันที ทำอย่างนี้อีกทำไมคะ ลูกตาลใช้มือตีลุก เขากำลังยุ่มย่ามกับทรวงอกของตัวเอง เด็กอุปการะคนนี้ อกตัญญูต่อเจ้าสัวแล้ว เธอเคยแอบคบหากับบุตรชายเพียงคนเดียวของท่าน ตั้งแต่ลูกตาลยังสวมกระโปรงนักเรียนอยู่ซะด้วยซ้ำ สุดท้าย เธอยอมมอบความสาวให้กับลุก ตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสอง เราแอบคบกันลับๆ ลุกอยากเปิดตัว แต่สำหรับลูกตาลแล้วไม่หรอก เธอไม่รู้เหมือนกันว่าไปตกหลุมรักคนแบบนี้ได้ยังไงกัน นิสัยเขาแสนจะแย่ ปากดูถูกคนก็ปานนั้น ทำตัวเป็นคุณชายเลิศเลอ perfect คล้ายกับตัวเองเป็นเทพบุตร จนกระทั่งลูกตาลตาสว่าง เพราะพ่อเทพบุตรรูปหล่อนั้น ควงสาวอื่นเข้าโรงแรม ลูกตาลจำได้ว่าขอเลิกกับเขาตั้งแต่วันนั้น และเธอไม่คิดจะหวนไปคบกับอีกฝ่ายอีก เธอเป็นเมียฉัน ลุกบอกแล้วถอยออกมา ร่างสูงล้วงกระเป๋า มองร่างเล็กที่เขาเคยเป็นเจ้าของ เห็นอีกฝ่ายถือดีแบบนี้ เขายิ่งอยากลงโทษ ด้วยการจับเธอมาตีก้นสักหลายที การที่เราคบกันแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆตอนเด็ก ฉันไม่ถือว่าตัวเองเป็นเมียคุณหรอกนะคะ จะเอาเท่าไหร่ ถ้าจะให้กลับมาเป็นของฉัน แฟนฉัน หรือคนรักฉัน เธอจะเอาเท่าไหร่ ฉันยินดีจ่ายไม่อั้น ลูกตาลถอนหายใจออก ตั้งแต่เลิกรากันไป ลุกก็เอาแต่ก่อกวนเธอไม่เลิก หลีกเธอค่ะ พรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานแต่เช้า จะไปหาไอ้ไตรละสิไม่ว่า เป็นอีกครั้งที่เธอถอนหายใจออกมาเสียงดัง ก่อนจะเดินหนีอีกคน ไม่ยอมทนฟังคำกระแนะกระแหนของเขาหรอก เธอมาถึงประตูแล้ว แต่ลุกกลับตามมา เขายึดลูกบิดเอาไว้ ลุกไม่ยอมให้ลูกตาลไปไหน ถ้าเกิดไม่ได้คำตอบที่เขาต้องการ ใช่ค่ะ พรุ่งนี้เจ้าสัวกับคุณไตรจะไปดูที่ แล้วฉันก็ต้องไปด้วย ที่ไหน กี่โมง คุณลุกอยากจะรู้ไปทำไมคะ ทำไมฉันจะรู้ไม่ได้ ก็ในเมื่อต่อไป อัศวธาดาก็ต้องเป็นของฉัน ลูกตาลยิ้มยัน ไม่เอาการเอางาน เจ้าสัวคงจะยกอัศวธาดาให้อยู่หรอก ขืนยกทุกอย่างให้ มันก็คงกลายเป็นผุยผงในพริบตานั่นแหละ ลุกคือบุคคลผู้ไม่เอาไหน ชีวิตของเขาลอยชาย เอาแต่ผลาญเงินเป็นว่าเล่น ทำไม ชายหนุ่มเริ่มโมโห เขาไม่ชอบใจเท่าไหร่ เพราะเธอประเมินคุณค่าของเขาต่ำ ใช่ เขาเป็นคนไม่เอาไหน แต่คนไม่เอาไหนคนนี้ต้องได้ทุกอย่างของอัศวธาดา ไม่ใช่กาฝากสองตัวนั่น ไม่ทำไมหรอกค่ะ และกรุณาหลีกทางให้ฉันด้วย คืนนี้ไปนอนด้วยกันที่ห้องสิ เสียงของลุคอ่อนลงแล้ว เขาจับมือลูกตาลเอาไว้ หัวใจบ่งบอกว่า เขาคิดถึงผู้หญิงตรงหน้าเหลือเกิน เธอปลดมันออกอย่างไร้ความรู้สึก ก่อนที่ลูกตาลจะกล่าวว่า ชวนผู้หญิงอื่นไปนอนที่ห้องแบบเนี้ย ไม่กลัวแฟนว่าหรอคะ เรื่องของเรามันจบไปนานแล้วค่ะคุณลุค ฉันไม่คิดจะกลับไปกินของเก่าอีก ลูกตาลเปิดประตูแล้วเดินออกไป เธอเชิดหน้าขึ้น ไม่เหลียวกลับไปมองลุค เธอปลุกปลอบใจดวงน้อยของตัวเอง ไม่ว่าอย่างไง เธอจะไม่กลับไปรักเขาอีก เธอจะละทิ้งความรู้สึกที่เคยมีต่อเขา ละทิ้งภาพทรงจำผู้ชายแสนดี คนที่ลุคเคยเป็น เพราะตอนนี้เขามันก็แค่คนพาลเท่านั้นแหละ เช้านี้ทุกคนในบ้านต่างรับประทานอาหารพร้อมหน้า เจ้าสัวทวีถึงกับมองบุตรชายของตัวเอง มองแบบครั้งแล้วครั้งเล่า ก็เป็นครั้งแรกที่เห็นว่าลุกลุกขึ้นมาร่วมโต๊ะในตอนเช้า ร้อยวันพันปีมันไม่เคยมาร่วมวงกินข้าวหรอก ผมอยากจะไปทำงานด้วย เขาบอกบิดาก่อนจะหันไปสบสายตากับไตร ลุกเกลียดสองแม่ลูกนี้ อย่างกับไส้เดือนกิ้งกือก็ไม่ปาน เป็นเพราะพวกมันนั่นแหละทำให้แม่ของเขาต้องตรอมใจตายในที่สุด เอมออนคือเมียเก็บของบิดา พอมารดาตายก็หอบกันมาทั้งบ้าน เสวยสุขบนโครงกระดูกของเมียเก่า ลุกยังจำได้ว่าแม่ของเขาต้องร้องไห้ทุกข์ใจแค่ไหน กับเรื่องบ้านเล็กบ้านน้อยของบิดา ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กจนโตนั่นแหละ แล้วสุดท้ายมารดาก็ตรอมใจตาย เป็นเพราะความเจ้าชู้ของพ่อนั่นแหละ อีกอย่างก็คือ ความอยากได้อยากมีของเอมออน มันทำให้ลุกรู้สึก เกลียดสองแม่ลูกมากกว่าใครทั้งสิ้น แกเนี่ยนะอยากจะไปทำงาน ร้อยวันพันปี เจ้าสัวไม่เคยเห็นว่าลูกชายคนนี้จะเอาไหน ทำไมล่ะครับ ผมเป็นลูกแท้ๆของคุณพ่อนะครับ จะไม่สนับสนุนผมหน่อยเหรอ อ๋อ ใช่สินะ ผมคงเป็นหมาหัวเน่า เพราะพ่อมีลูกชายคนใหม่แล้ว เขาคนนี้ไม่ใช่ลูกชายเจ้าสัวหรอก คิดมาแล้ว มันก็น่าเจ็บใจนัก เขาทั้งเจ็บใจและอิจฉา ใครบอกมีแค่ผู้หญิงที่ขี้อิจฉา บางทีผู้ชายแบบเขา มันก็ขี้อิจฉาเหมือนกันนั่นแหละ อย่าทำให้ฉันอารมณ์เสีย อยากจะไปก็ไป บรรยากาศในห้องอาหารเป็นไปอย่างอึดอัด กระทั่งทุกคนพร้อมออกเดินทางแล้ว ลุกเดินมาหาบิดา คว้าเอามือของลูกตาลไปกุมเอาไว้ ผมไม่อยากนั่งไปกับคุณพ่อ พอดีเหม็นคนจน ผมจะขับรถไปเอง แต่ไม่รู้ทาง ให้ลูกตาลไปกับผม เจ้าสัวยังไม่ทันจะอนุญาต ลุกก็พาอดีตแฟนสาวของตัวเอง ตรงมาที่รถสปอร์ตคันหรู เขาผลักลูกตาลเข้าไปด้านใน จากนั้นก็มายังฝั่งคนขับ อย่าคิดหนีล่ะ ถ้าไม่อยากให้ฉันจูบโชว์ ทันทีที่ลูกตาลจะเปิดประตูออกไป ก็เจอกับคำขู่ของลุคเข้า ทำไม นั่งกับฉันแล้วมันหายใจไม่ออกหรือยังไงกัน ลุคกดคันเร่ง พายานพาหนะคู่ใจสีแดงเพลิงซิ่งออกไปแล้ว เขาแทบจะทนไม่ไหว เพราะความสนิทสนมของไตรกับลูกตาล ยิ่งมาเห็นว่าอดีตผู้หญิงของเขาส่งยิ้มให้มันแล้ว หัวใจก็แทบจะดิ้นเร่า แต่ก่อนลุคไม่เคยเป็นแบบนี้ อาจเป็นเพราะในสายตาของลูกตาลมีแต่เขา แต่หลังจากที่เราเลิกกันแล้ว เธอก็มองเขาไม่เหมือนเดิมอีก ด้านผู้หญิงที่ถูกบังคับให้มาด้วย ลูกตาลเอาแต่นั่งเงียบ นับวันยิ่งเอือมระอาความเอาแต่ใจของลูก ก่อนที่โทรศัพท์มือถือของเขาจะดังขึ้น ดวงตาคู่หวานหันไปมองเขา พอรู้ว่าใครโทรมา ลูกตาลก็เอ่ยถาม แฟนคุณโทรมา จะรับไหมคะ หึงงั้นเหรอ ลุกถามพร้อมกับยักคิ้ว ไม่เชื่อหรอกว่าลูกตาลจะไม่หลงเหลือความรักให้ ปลายนิ้วกลางยื่นไปกดรับสาย ซึ่งเชื่อมเอาไว้กับระบบรองรับเทคโนโลยีของรถ พิชชาครับ ลุกทำท่าทีเสียงอ่อนหวาน ก่อนจะเหลือบไปมองลูกตาล ซึ่งอีกฝ่ายหันหน้าหนีไปแล้ว ลุกคะ วันนี้สัญญากับพิชาแล้วไม่ใช่หรอคะ ว่าเราจะไปญี่ปุ่นด้วยกันนะ พิชาเป็นสาวสังคมชั้นสูง พ่อเป็นอธิบดี แม่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งมีเครือยิ่งใหญ่ในเมืองไทยหลายแห่ง แต่มารดาเสียชีวิตไปแล้ว ขอโทษจริงๆนะครับที่รัก พอดีผมติดงานด่วน ต้องมาดูที่กับคุณพ่อนะครับ เอาไว้คราวหน้าก็แล้วกัน สัญญาเลยว่าจะไม่พลาดแน่นอน คุณก็เป็นแบบนี้ซะตลอด นี่พิชาต้องไปเที่ยวคนเดียวอีกแล้วใช่ไหมคะ พิชาแง่งอน นัดไปเที่ยวทีไร ก็ต้องเป็นอันไปเที่ยวมันคนเดียวทุกทีนั่นแหละ ลุกไม่เคยมาทันขึ้นเครื่องเลยสักครั้ง อ้างว่าติดงาน มีข้ออ้างอื่นๆอีกมากมายได้ตลอด พิชาว่าแล้วก็น้ำตาไหล นึกน้อยใจแฟนหนุ่มของตัวเองยิ่งนัก เราคบกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย ครั้นจะตัดใจเลิก พิชาก็ทำไม่ได้หรอก ลุกเป็นผู้ชายที่ทำให้พิชาไม่อาจลืมเขาได้ พอบอกเลิกอีกฝ่าย เขาจะถือดอกไม้และของขวัญมาง้อ แค่เขาทำอย่างนั้น ผู้หญิงคนนี้ก็ใจอ่อนมันทุกที โธ่ ไม่เอานะ อย่าร้องไห้สิ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะพาไปยุโรปสักเดือนเป็นไง คุณสัญญาแล้วนะ ถ้างั้นพิชาไม่ร้องไห้แล้วล่ะค่ะ ว่าแต่ไปทำงานที่ไหนล่ะคะ พิชาคิดถึงคุณจัง ไม่ไปแล้วญี่ปุ่น ขอไปหาได้ไหมคะ อย่าเลยครับพิชา เดี๋ยวผมจะรีบทำงานแล้วรีบไปหานะ ต้องวางสายแล้วนะ ผมขับรถอยู่ เดี๋ยวจะไม่มีสมาธิ แล้วลุคก็กดวางสาย โดยไม่รอให้พิชาได้พูดอะไรอีก ก่อนจะหันไปหาลูกตาล เธอยังคงมองออกไปนอกหน้าต่างรถ หึงไหมล่ะ ให้ฉันกลับมาคบกับเธออีกก็ได้นะ อ้อนวอนฉันสิ ถ้าเธอยอมขอร้อง ฉันจะทิ้งพิชามาหาเธอทันที ว่าไงล่ะ สนใจหรือเปล่า คนฟังแสบร้าวไปถึงกระดูก ลูกตาลไม่อยากจะเสวนากับคนนิสัยเสีย ลุกเป็นคนพลาน คิดจะพูดจะทำอะไร เขาไม่เคยนึกถึงจิตใจคนอื่นสักครั้ง ให้เธอขอร้องอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ทำเหมือนตัวเองเป็นของสูงค่าไปได้ ว่าไงล่ะ ถามทำไมไม่ตอบ ของมันเคยๆกัน จะคิดมากไปทำไมกัน เธอก็รู้นี่ เรื่องเซ็กส์เราก็เข้ากันได้ดีไม่ใช่หรอ ดวงตาสีฟ้าครามกลับมาให้ความสนใจที่ถนน ลุกพอใจในการยั่วยุอีกฝ่าย สมน้ำหน้า เธออยากจะเห็นไอ้ไตรดีกว่าเขามากนัก มันมีดีกว่าตรงไหนกัน ถ้าพูดถึงความหล่อ เขาดูดีกว่ามันตั้งหลายเท่า ความรวย พอเขาก็เป็นเจ้าสัว ลูกตาลอยากได้อะไร ลุกก็สามารถหามาให้ได้ทุกอย่าง กรุณาพูดจาให้เกียรติกันบ้างได้ไหมคะ เธอทนไม่ไหวแล้ว ลูกตาลจึงหันมามองอีกฝ่าย นี่ไม่ให้เกียรติตรงไหนกัน มีผู้หญิงไม่กี่คนหรอก ที่ได้นั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้กับฉัน อ๋อ มีแค่ฉันกับแฟนคุณใช่ไหมคะ ใช่ มีแค่เธอกับพิชาเท่านั้นล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็จอดมันตรงนี้เลยค่ะ เพราะฉันไม่อยากได้รับเกียรติจากคุณ และไม่อยากเอาตัวขึ้นไปเทียบกับแฟนคุณด้วย ไม่จอด มีอะไรไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นขออะไรสักอย่างได้ไหมคะ อะไรล่ะ ถ้าเธอมาเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันจะให้หมด ไม่ว่าเธอต้องการอะไร กรุณาหุบปากแล้วขับรถไปซะ นี่เธอ ลุกถึงกับหัวเสีย เพราะลูกตาลก้าวร้าวใส่เขา ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ไม่ค่ะ และฉันจะบอกคุณอีกครั้งนะคะ ถ้ายืนกรานจะให้ฉันขอโทษ ก็จอดรถ เพราะฉันไม่อยากจะนั่งร่วมทางกับคุณ ร่างสูงได้แต่กัดฟันกรอด ลุกหันมาสนใจเบื้องหน้า เขากดคันเร่งจนมิด เจ้าซุปเปอร์คาร์คันหรูหราราคาแปดหลัก มันทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง ลุกปาดซ้ายปาดขวา จนกระทั่งเสียงแตรไล่บีบตามมาไม่ยอมหยุด ลูกตาลเองก็ใจเด็ดเหมือนกัน ถ้าในเมื่ออยากตายนัก ก็ตายไปสิ เธอหลับตาลง อยู่กับลมหายใจของตัวเองเท่านั้น ทำไมเขาต้องมาตามวอแวกันด้วย เราเลิกลากันไปแล้ว เราควรจะเดินทางใครทางมันไม่ใช่หรอ แต่นี่ลุกกลับมาก่อกวนมากขึ้น ไม่ยอมให้เธอได้มีชีวิตเป็นอิสระ เป็นไงล่ะ ชอบไหม เขาพอใจมาก เพราะได้เห็นลูกตาลหลับตานิ่ง เขาผ่อนความเร็วลง เมื่อขับมาได้ไกลสักระยะหนึ่งแล้ว หลับตาทำไม อวดเก่งนักไม่ใช่หรอ เขาท้าทาย พอเห็นดวงตาคู่หวานเปิดเปลือกตาขึ้น ลุกก็ยิ้มด้วยความเหนือกว่า บอกทางสิ ที่เอานั่งรถมาด้วย ไม่ใช่เพราะพิศวาสเธอหรอกนะ ก็แค่เอามาบอกทาง อย่างเธอ มันก็แค่ <laughs> เขาเหยียดยิ้ม จากนั้นก็หัวเราะ ป้ายข้างหน้าเลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็กรุณาอย่าขับรถเร็ว เพราะที่นั่นเป็นเขตชุมชน เสียงเครื่องยนต์พลังม้าดังขึ้น ลุกไม่สนใจคำบอกของลูกตาลหรอก ชายหนุ่มทะยานไปข้างหน้าด้วยความแรง ก่อนจะผ่อนความเร็วลง เพราะเห็นว่าแถวนี้มีคนเยอะ เลี้ยวตรงนั้นนะคะ เธอบอกทางต่อ ตัวของลูกตาลเย็นเฉียบ หากแต่เหงื่อกลับไหลออกมาไม่ยอมหยุด จะว่าไม่กลัวตายก็ตอบได้ไม่เต็มปาก พอถึงแล้ว เธอรีบลงจากรถ ไม่อยากอยู่ใกล้คนพาลอีก แต่ลุกก็ยังตามติดไม่เลิก เธอขยับหนี เขาขยับตาม ลูกตาลตัดสินใจเดินไปนั่งที่ศาลาริมทาง เพราะยืนมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว โดยว่าลุกขับรถเร็วมาก มันทำให้ถึงที่นี่ก่อนเวลานัด และคนที่เหลือก็ยังไม่มาอีก มีที่นั่งออกจะเยอะแยะ จะตามมาทำไมกันคะ ตอนนี้เขาเอาตัวมาเบียด ทั้งทางที่พื้นที่เหลือเต็มไปหมด คิดว่าฉันพิศวาสเธอนักหรือยังไงกัน หยุดพูดแบบนี้สักทีได้ไหมคะ ฉันไม่เคยคิดว่าคุณพิศวาสฉันเลยสักครั้ง หลายครั้งที่ลูกตาลเคยคิดว่าคนตรงหน้าเคยรักเธอจริงๆบ้างหรือเปล่า หรือว่าคำหวานและการกระทำที่แสนดีในอดีตนั้น เป็นเพียงแค่คำลวงของเขา หลังจากที่มารดาเสียชีวิต ลุกก็กลายเป็นคนละคน แม้แต่เธอที่เขาเคยเอ่ยปากรัก ก็ยังพลอยโดนหางเลขไปด้วย เข้าใจก็ดีแล้วนี่ แต่ถ้าเปลี่ยนใจอยากเป็นผู้หญิงของฉันเมื่อไหร่ เธอก็บอกฉันก็แล้วกัน ฉันยินดีรับเซ้งของเก่า ก็เรามันคนเคยๆแล้วนี่ เธอว่าไหมล่ะ
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ